แทนที่ต้องเจอลูกค้าเป็น 40-50 รายแล้วก็โทรศัพท์มาเพื่อให้เรา service อันนู้นอันนี้นะครับก็มาเจอแค่ลูกค้ารายเดียวแต่ยอดสั่งนั้นมีมากกว่า10 เท่า ในช่วงที่เปิดร้านคอมพิวเตอร์แบบปกติ พระเจ้าไม่ได้ตามใจเราแต่พระเจ้าต้องการให้เราดีขึ้นเอเมนไหมครับ นั่นคือเพื่อนที่ดีจริงๆใน ตอนนี้พระเยซูได้พูดถึงชายคนหนึ่งชื่อลาซารัสซึ่งเป็นคนที่พระเยซูทรงรู้จักเขาแล้วก็รู้จักครอบครัวของเขา ทางลาซารัสนั้นป่วยจนกระทั่งเสียชีวิตไป ญาติพี่น้องก็มีความโศกเศร้า แล้วก็รู้สึกว่าทำไมพระเยซูไม่มาให้ทันตอนที่ลาซารัสกำลังป่วยอยู่ ทั้งๆที่พระเยซูก็รักษาคนป่วยทั้งบ้านทั้งเมือง นะครับเหมือนพี่น้องมีญาติที่เป็นหมอแล้วก็คอยรักษาโรคคนป่วยที่เป็นโรคมะเร็งสมมุตินะครับ ทั้งบ้านทั้งเมืองแต่ญาติตัวเองเป็นเพื่อนกันแท้ๆที่เป็นโรคมะเร็งทำไมหมอที่เป็นเพื่อนเราทำไมไม่มารักษานะครับสภาพตอนนั้นครอบครัวของลาซารัสแล้วก็ญาติพี่น้องก็มีความน้อยใจมากแล้วรู้สึกว่าถ้าพระเยซูจะมาทันกว่านี้สัก 2-3 วัน ลาซารัสก็คงไม่ต้องเสียชีวิต แต่พระเยซูนั้นพระองค์ทรงโปรดอยู่ที่นั่นนะครับในพระคัมภีร์ตอนหนึ่งได้บอกว่าครั้น พระองค์ทรงได้ยินว่าลาซารัสป่วยอยู่พระองค์จึงทรงพักอยู่ที่ที่พระองค์อยู่นั้นอีก2 วัน คือรู้ว่าป่วยแล้วแต่ไม่ได้รีบไป แต่รู้ว่าป่วยปุ๊บรออยู่2 วัน รอให้อะไรครับรอให้ลาซารัสตายไป <laughs> นะรอจนกระทั่งไปแก้ไขไม่ทันแล้วลาซารัสก็เลยตายไปเลยก็นำความโศกเศร้ามายังครอบครัวของลาซารัสอย่างยิ่ง พระเยซูนั้นไม่ได้มาในการที่รักษาลาซารัสให้หายป่วย พระองค์นั้นทรงโปรดไม่ได้ทำตามใจลาซารัสแล้วก็ไม่ได้ทำตามใจครอบครัวของเขานะครับพี่น้องจะพบต่อไปว่าสิ่งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นมากกว่านั้น ก็คือลาซารัสอาจจะไม่ได้หายจากการป่วยแต่สามารถฟื้นจากความตายได้ซึ่งนำมาซึ่งการรวมตัวกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันพี่น้องอาจจะคำถามว่าทำไมพระเยซูจึงไม่เดินทางไปแต่กลับรออีก2 วันทำไมพระองค์ยอมให้ ยาลาซารัสต้องเสียชีวิตไปทำไมพระเจ้าไม่มาทันเวลากำลังเป็นหนี้สินอยู่บ้านกำลังถูกยึดแล้วเกรดกำลังจะตกแล้ว F16 บินมาหลายลำมากแถวคณะของเรา นะครับเราจะไปไม่รอดแล้วเราไม่มีตังค์จ่ายค่าโรงพยาบาลแล้วทำไมพระองค์ไม่เห็นช่วยเลยอดอาหารก็แล้วอดน้ำหวานก็แล้วอดข้าวผัดกินแต่ไข่ดาวก็แล้ว ไม่รู้มาโบสถ์ทุกอาทิตย์ถวายทรัพย์ก็แล้วทำไมถึงไม่เห็นมีอะไรดีขึ้น พี่น้องครับพระเยซูทรงรู้ว่าเวลาไหนดีที่สุดจริงไหมครับคงไม่มีใครที่ไปหาหมอแล้วก็บอกว่าคุณหมอผ่าตัดเลยคุณหมอผ่าตรงนี้เลยผ่าตรงนี้เลย คุณหมอว่าคุณไม่ได้เป็นอะไรคุณแค่เป็นโรคคันเฉยๆ <laughs> คุณไม่ต้องผ่าตัดก็ได้นะครับคงไม่มีใครไปหาคุณหมอแล้วก็มาแนะนำสั่งสอนคุณหมอให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้หน้าที่คนไข้ก็คือทำตามที่แพทย์สั่ง กินยาตามที่แพทย์บอกนะครับมีการจัดการตามที่คุณหมอบอกตามที่วิศวกรบอกตามที่ไกด์นำทางบอกพระเยซูนั้นพระองค์ไม่ใช่คนใช้เราพระองค์เป็นเหมือนไกด์นำทางพระองค์เป็นเหมือนแพทย์พระองค์เป็นเจ้านายเราดังนั้นหน้าที่เราคือทำตามที่พระองค์บอกเองไหมครับแล้วเรื่องก็จะดีเองใจเย็นๆไม่ต้องคิดมากนะครับในเวลานั้น เราพบว่าแท้จริงผลดีของการป่วยไข้นั้นก็นำมาซึ่งครอบครัวของลาซารัสที่มารวมกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมีความรักกันเหมือนเดิม เป็นนะครับบางครั้งพระเจ้าก็อนุญาตให้ปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวท่านเพื่อวัตถุประสงค์ที่ใหญ่กว่า เราพบว่าทุกครั้งที่คนหนึ่งต้องป่วยฝ่ายร่างกายนั้นฝ่ายจิตใจจะดีขึ้นเสมอ พี่น้องสังเกตเวลาท่านต้องป่วยนอนโรงพยาบาลสัก2วัน3วันหรือเป็นเวลานานๆท่านจะเริ่มมานั่งคิดในความจริงของชีวิต ท่านจะเริ่มมีสมาธิ ญาติพี่น้องจะเริ่มเลิกที่จะทะเลาะกัน ผมรู้จักครอบครัวหนึ่งซึ่งทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วก็มีอยู่คู่หนึ่งไม่คุยกันมาประมาณ2ปี ปรากฏเหตุการณ์หนึ่งก็เหตุการณ์ที่คนที่ทั้งคู่นั้นก็รักเด็กคนนี้แล้วก็มีความไม่สบายปรากฏเมื่อเหตุการณ์เด็กคนนี้ไม่สบายนั้นทั้งครอบครัวก็มาแล้วก็มาคุยกันหลังจากเด็กคนนี้รับการรักษาแล้วก็หายป่วยเราพบว่าครอบครัวนี้ก็กลับมาคืนดีกันเหมือนเดิม ความป่วยไข้หรือเหตุการณ์ต่างๆถ้าอยู่ในแผนการของพระเจ้าเราจึงให้เราขอบคุณพระเจ้าเอเมนไหมครับภาวะหนี้สินภาวะเจ็บตัวหรือภาวะมีความทุกข์เราอย่าเพิ่งตีโพยตีพายว่าเรากำลังอยู่ในความทุกข์ยากลำบากให้เราดูว่าพระเจ้าให้เราทำอย่างไรต่อไป นะครับพระเยซูนั้นพระองค์ไม่เพียงเป็นผู้ที่ต้องการสร้างให้เราดีขึ้นแล้วก็ไม่ตามใจเราพระองค์เป็นเพื่อนที่ดีของเรานะครับพระองค์ยังเป็นผู้ที่ ให้ชีวิตของพระองค์เพื่อเรา เราพบว่าระยะทางที่พระเยซูจะต้องเดินไปหาลาซารัสนั้นเป็นอันตรายอย่างยิ่งเพราะตอนนั้นพระเยซูกำลังถูกจ้องทำร้ายแล้วก็กำลังถูกข่มเหงอยู่นะครับในยอห์น11ข้อ8บอกว่าพวกสาวกทูลว่าพระอาจารย์เจ้าข้า เมื่อเร็วๆนี้พวกยิวหาโอกาสเอาหินขว้างพระองค์ให้ตาย แล้วพระองค์ยังจะเสด็จไปที่นั่นอีกหรือที่นั่นคือที่ไหนครับคือบ้านของลาซารัส พระองค์ ยังทรงไปช่วย ลาซารัสแม้ว่ามีคนดักทำลาย พี่น้องครับนี่คือพระองค์นั้นมีความเป็นห่วงเป็นใยแม้กระทั่งจิตใจของสาวกซึ่งเรียกได้ว่าเป็นระดับขั้นเทพนะครับเป็นจิตใจที่ดีงามมากระดับสาวกพระเยซูยังไม่ไปเลยยังเบรกว่าพระองค์อย่าไปไปเลย ปล่อยให้ลาซารัสตายไปเถอะ <laughs> ไม่ต้องไปเขาก็ตายแล้วนะครับไปทำไมนะครับไปปุ๊บเดี๋ยวพระองค์ก็ถูกหินขว้างตาย นะครับแต่พระองค์นั้นก็ยังส่งไปอยู่นั่นเอง พระเยซูนั้นเป็นผู้ที่มาช่วยเหลือในปัญหาใหญ่ที่สุดของเราพระองค์มาวายพระชนม์ไม้กางเขนเมื่อ 2,000 กว่าปีที่แล้วนะครับในเอนไซโคลพีเดียหรือในประวัติศาสตร์โลกก็ได้บันทึกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ 2,000 กว่าปีที่แล้วนั้นมีชายคนหนึ่งเกิดขึ้นในอิสราเอลในยิวแล้วก็เป็นผู้ที่ตายบนไม้กางเขนและฟื้นคืนชีพมาใน3วัน ถ้าไปน้องเปิดเอนไซโคลพีเดียดูไปได้เพราะว่าประวัติของคนยิ่งใหญ่ในโลกนั้นส่วนใหญ่ก็บันทึกไว้ประมาณสัก1หน้าหรือไม่ก็2หน้านะครับประวัติของพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกประวัติของนโปเลียนประวัติของอเล็กซานเดอร์มหาราชแต่ประวัติของพระเยซูคริสต์มีบันทึกไว้เป็น10หน้าเลยนะครับบันทึกว่ามีคนหนึ่งเกิดขึ้นและทำอะไรบ้าง แล้วในประวัติศาสตร์โลกบันทึกเฉยเลยว่าพระเยซู ได้วายพระชน แล้วก็ตายแล้วก็ฟื้นคืนพระชนขึ้นในวันที่3แล้วก็ขึ้นสู่สวรรค์ นี่คือการบันทึกของคนคนหนึ่ง ซึ่งบอกว่า ฟื้นคืนชีพมา ทุกวันนี้วิทยาศาสตร์และประวัติศาสตร์ ไม่สามารถค้นพบกระดูกพระเยซูได้ เราสามารถค้นพบกระดูกไดโนเสาร์ได้จริงไหมครับ เราพบฟอสซิลไดโนเสาร์ได้ พระเยซูคนดังขนาดนั้น ไม่น่าจะยากที่จะหาค้นพบได้เรายังค้นพบกระดูกของมนุษย์ยุคหินได้เลยครับ ถ้ามีใครสักคนสามารถจะค้นพบกระดูกพระเยซู ความเชื่อคริสเตียนก็พังไปเลยพระเยซูนั้นพระองค์ได้ทรงโปรดช่วยเราในการที่มาตายเพื่อไถ่บาปเราให้เราพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นเคราะห์พ้นกรรมนั่นเอง นะครับในยอห์นก็ได้บอกว่าน้องชายของเจ้าจะฟื้นขึ้นมาอีก นะครับพระองค์นั้นเป็นผู้ที่ช่วยเราในยามทุกข์พระองค์นั้นไม่เพียงแค่ช่วยเราในยามทุกข์ยากลำบากเท่านั้น นะครับ พระองค์นั้นยังทรงเป็นผู้ที่ให้ชีวิตนิรันดร์แก่เราถ้าเราเชื่อพระองค์ ชีวิตนิรันดร์คืออะไร นะครับ ในศัพท์ที่ได้พูดถึงความหมายของชีวิตนิรันดร์ก็คือชีวิตที่มีความสมบูรณ์แบบ ชีวิตที่มีความงดงาม มีความเป็นอมตะ มหานิรันดร์กาล <laughs> โอเคไหมครับนี่คือชีวิตนิรันดร์เราพบว่ามูลค่าธุรกิจเรื่องสุขภาพและความสวยความงามนั้นเป็นเทรนด์นะครับเป็น top five ของโลกปัจจุบันนี้ที่เรียกได้ว่าเป็นธุรกิจที่มีมูลค่าสูงสุด ถ้าพี่น้องที่อยากทำธุรกิจถ้าพี่น้องได้เข้าไปอยู่ในส่วนของธุรกิจเรื่องความงามนั้นมีโอกาสที่ท่านจะร่ำรวยได้ เราพบว่ามูลค่าธุรกิจตลาดด้านสุขภาพหรือความงามนั้น ประเทศอันดับหนึ่งของโลกก็คือประเทศญี่ปุ่น ญี่ปุ่นมีการใช้บริการของธุรกิจด้านความสวยงามถึง 2.8 แสนล้านบาท ในปี 2555 คือปีที่แล้ว แล้วอาจจะเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวในปีนี้ รอตามมาด้วยประการอันที่2คือสหรัฐอเมริกามีมูลค่ากว่า 1.78 แสนล้านบาท ตลาดจีนเป็นอันดับ3ก็คือ 1.23 ล้านบาท นะครับเมื่อวันก่อนผมได้ ติดต่องานบางอย่างแล้วก็ได้คุยกับคุณเอกบริษัทคลินิก ซึ่งเป็นเรียกได้ว่าเบอร์หนึ่งของธุรกิจความสวยความงาม แล้วพบว่าบริษัทคลินิกนั้นมีประมาณ120สาขา ลูกค้าต่อเดือนประมาณหลายแสนคน มีมูลค่าธุรกิจกว่า 5,000 ล้านบาทมีคุณหมออยู่200คนแล้วตอนนี้เปิดสาขาไปที่พม่าเวียดนามกัมพูชาลาว พี่น้องครับสิ่งที่เกิดขึ้นเบื้องหลังของธุรกิจเหล่านี้ก็คือคนนั้นต้องการเป็นอมตะใช่ไหมครับ